ครับยังไง
ยายเอาอะไร แล้วปิ่นเอาอะไรอะเฮีย
ใจร้าว กินอะไร ชานม ยายหรือปิ่นกินชานม
ฮอกไกโดเรนโบว์
กระโดด
ปิ่นเอาอะไรอะทุกทีอะ
โด
ไอติมโมจิไม่มีแล้วเหรอ
กิน ไม่มีแล้วลุงถอดป้ายทิ้งหมดแล้ว มากระปิดกระปอย
ทุกทีปิ่นกินอะไรอันนี้ป่ะ Top 10 ป่ะ ใช่ป่ะที่แม่เห็น
อันไหน
มีเปล่า
Top 10 เหรอ
ไว้มอเหรอเออใช่คล้ายๆกันเลยใช่เปล่าอันไหนอะไม่รู้อะ
อันนั้น
เหรอ
จำได้อันนั้น
อืม เฮียเอาอะไร Top 10
นี่ ผิดคิวเปล่า
เฮียจะขายไปทางเอ้ยลุงจะขายแพงๆอย่างเดียวเลย
ผิดคิวเปล่า อ้าวใช่
เขาเปลี่ยนมั่ง Top 10
ใช่นะต้องกินวันนี้นะ
ไปจ่ายด้วยเดี๋ยวตังค์ด้วยเฮียไป <laughs> ป๋าวล่ะ ตังยาย
เฮียมีตังค์
เก็บให้น้องด้วยนะ ปิ่นเหรอ กลัวเดี๋ยวเวลาปิ่นกินแล้วเดี๋ยวไม่มีกินแล้วอยากกินเหรอ <laughs> แล้วก็จะมาจิกแม่กินใช่ปะ
เดี๋ยวปิ่นยั่วกลับ
อะไรนะมันชื่ออะไรนะแม่ลืมแล้วว่าเมื่อกี้แม่ซื้อ อะไรเรนโบว์ไม่รู้
มันอร่อย หนูเคยกิน
ทำตาปิดๆขนาดนี้จะไม่แบ่งก็ได้เหรอ อยู่เป็น กินของแม่ก่อนเดี๋ยวน้องมาแล้วค่อยกินของตัวเองฉลาด
เพื่อปีมันยั่ว
ตลอด เหงาเลยสิน้องไม่อยู่อ่ะ เราชอบทะเลาะกันแป๊บนึงแล้วก็ดีกันแต่พอไม่อยู่ก็คิดถึงกันเหงา น้องไม่อยู่น้องแนนั่งจ่อยๆอะวันเนี้ย
อยากเล่น
อยากเล่น เล่นอะไรอ่ะ
กิน
เล่นเกมแล้วทำไมไปเล่นอ่ะ
อยากเล่นเกมกับปิ่น
อยากเล่นเกมกับปิ่นปิ่นไม่อยู่
อยากเล่นหาโทเค็นให้
โอ้ปิ่นไม่อยู่ก็เลยเหงาเลยโอ้ยคิดถึงน้องคิดถึงปะ
อยากให้ปิ่นช่วยหนูหาโทเค็นปีศาจ
เอาถ้าเกิดไม่มีปิ่นแล้วเล่นไม่สนุกเหรอ ว้า แล้วที่หลังทะเลาะกันบ่อยๆนี่ถ้าเกิดน้องไม่อยู่ด้วยทำไงอ่ะ ถ้าน้องไม่อยู่ด้วยแล้วทำไงอ่ะทะเลาะกันบ่อยๆอ่ะร้องไห้เลยไหมเนี่ย รักน้องไหม เอ๊ะนี่น้องดูคงชื่นใจแน่ เต้าหู้นำเสนอคือเต้าหู้ไข่ตระกูลหยางจ้า นี่มีเต้าหู้ขาวด้วย นี่จ้าเต้าหู้ไข่ไก่ตระกูลหยางยั่วๆจ้า บักเขาให้ชิ้นแต่ใหญ่ นี่หนึ่งหลอดเราหั่นได้4ชิ้นเลยนะจ๊ะหลอดใหญ่บิ๊กเบิ้มกว่าใครเขา ตัดครึ่งแล้วยังตัดได้อีกครึ่งอีกได้4ส่วนเลยจ้า ยี่ห้ออื่นทำได้อย่างนี้เปล่าชิ้นนั้นๆใหญ่ๆ มีของตระกูลหยางนะจ๊ะขอถุงหน่อยค่ะ นี่จ้ายี่ห้อนี้นะคะเจอที่ตลาดอุดหนุนพี่ปลาหยางกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เดือดแล้วเราก็ตักใส่ชามนะจ๊ะ เมนูวันนี้พร้อมจ้า ต้มจืดเต้าหู้ไข่ไก่